กองทุนหมู่บ้านคลองไอ้กาบ หมู่ที่ 10 ตำบลดงประคำเนี่ยนะครับ เราเริ่มมีการจัดตั้งกองทุน ตั้งแต่มีการจัดตั้งหมู่บ้านใหม่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 นะครับ แล้วเราก็ได้รับเงินทุนตั้งแต่ปี 47 นะครับ แล้วก็เริ่มบริหารจัดการมีกองทุน มีสมาชิกเริ่มแรกในการจัดตั้งเนี่ย 50 ท่านเท่านั้นเอง นะครับ หลังจากนั้นเราก็บริหารจัดการเรื่อยมา จนปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด 240 กว่าท่านนะครับ แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในระบบ ทุกกองทุนที่รัฐให้มาเนี่ยรวม 4 ล้านบาทเศษนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้เราก็ได้ปล่อยกู้ให้กับสมาชิก ในหลากหลายอาชีพนะครับ ก็จะมีอาชีพเกษตรกรเป็นหลักก็คือทำนา แล้วก็จะมีอาชีพในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็จะมีอาชีพของค้าขายนะครับ แล้วก็อาชีพ การทำเกษตรกรรมผสมผสาน
เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน กู้เงินกองทุนมา 30,000 บาท ก่อนหน้านี้ก็ทำนาตามปกตินะ ถึงเวลาก็ทำนา แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านนี่จะทำแต่นาปีเนาะ ปีละครั้งทำนาน้ำฝนเนี่ย นาติดคลองชลประทานก็ไม่ทำหรอก ให้พวกน้องๆก็ทำไป เราก็ทำแต่นาน้ำฝนไว้กิน จริงๆแล้วก่อนที่จะมาทำโครงการเนี้ย เราอะทำนาไม่ไหวแล้ว เราต้องจ้างเขา จ้างทุกอย่างเลย เพียงแต่ดูน้ำดูอะไรเงี้ย เราก็ทำเองยังไหวนะ ถ้าจะไปไถไปอะไรเงี้ย หมายถึงว่าอุปกรณ์ก็มีนะ มีรถที่บ้านก็มีรถมีอะไร เราทำไม่ไหวแล้วขับรถก็ไม่ไหว แย่แล้วอายุมากขึ้น ก็เอ๊ะจะทำอะไรที่มัน เราอยู่กับบ้านแล้วก็ดูแลง่าย ก็มีโอกาสได้ไปดูเนี่ยโครงการ ปลูกมะกรูด ที่ เพชรบูรณ์นะ ได้ไปดูเขาก็ปลูกนะแต่เขาปลูกเยอะปลูกแบบ10 ไร่5 ไร่อะไรประมาณเนี้ย เขาก็แนะนำเจ้าของสวนเขาก็แนะนำดีนะเขา ถ้าลงทุนนะอาจจะทุนสูงนิดนึง ว่า ลงทุนครั้งแรกครั้งเดียวแต่ว่าเรากินได้ประมาณ 10-20 ปีอะไรประมาณเนี้ยเพราะมะกรูดต้นหนึ่งมันจะอยู่ได้นานอายุเราเนี่ยยังอยู่ไม่เท่าต้นมะกรูดเลยนะถ้าเราดูแลดี
วัตถุประสงค์ของสมาชิกที่ยื่นกู้นะครับกองทุนหมู่บ้าน ในหลากหลายอาชีพที่กล่าวเบื้องต้นนะครับอย่างเกษตรกรรายนี้ เป็นสมาชิกดั้งเดิมตั้งแต่แรกเข้า แล้วก็ทำการเกษตรเชิงเดี่ยวมาโดยตลอด ก็ จากการที่เราเป็นหมู่บ้านต้นแบบในหลายๆเรื่องของระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัด ทำให้การไปศึกษาดูงานหลายๆพื้นที่เนี่ยก็มองเห็นแนวในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของปราชญ์ของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านเนี่ยให้ไว้ อย่างหลากหลาย จนคนแยกแยะไม่ได้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหนอะไรอย่างไรดีแต่พวกเราโชคดีที่เราได้ไปศึกษาดูงานหลายๆที่แล้วเราก็เอาสิ่งนั้น มาประยุกต์ใช้กับ สภาวะกายภาพของพวกเราที่มีอยู่หรือว่าศักยภาพของพวกเราที่มีอยู่ ก็ทำไปตามหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่าน แรกๆเราก็มาลดในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ว่าเราจะลดอย่างไร แล้วก็มีการจะเอาเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนมาให้รู้จักตัวตนของตัวเองว่า เรามีรายได้เท่าไหร่ในแต่ละปีแล้วมีรายจ่ายเท่าไหร่ในแต่ละปี ก็อย่างเกษตรกรรายนี้นะครับเขาก็ สนใจในเรื่องของมะกรูดเพราะว่าเป็นพืชที่ทำง่าย แล้วก็มีรายได้พอสมควร แล้วก็มีรายได้หลักด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เขา ตัดสินใจทำในส่วนตรงนี้ ก็ ค่อนข้างที่จะ มองดูแล้วก็น่าจะดีนะครับเพราะว่ามันเป็นรายได้หลัก ที่เรานับได้เลยว่าอีก3 เดือนเราจะได้ตังค์อีก3 เดือนเราจะได้ตังค์ ก็ทำให้เขามีรายได้ ดีพอสมควร จากหนี้สินที่เขาได้กู้ยืมจากกองทุนมาเนี่ย เขาก็สามารถที่จะใช้คืนได้อย่างสบายๆใน1 ปีโดยไม่ต้องไป เอาเงินตัวอื่นมาสมทบ จ่ายในเรื่องของหนี้กองทุนหมู่บ้าน
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของตามรอยพ่อเนี่ยนะคะโครงการในหลวงเนี่ยก็จะไปดูเงี้ย เรากลับมาทำของเรานะน่ามันน่าจะดีไหมมันก็ ประหยัดมีกินกินที่เราปลูกปลูกที่เรากินอะไรเงี้ยเราก็จะไปดูมาเงี้ยเราก็กลับมาทำกับครอบครัวเราก่อน ทุกคนเขาก็ว่าโอ้ยทำไปก็ไม่อะไรไม่มีอะไรขายไม่ได้อะไรประมาณนี้เราก็ไม่ได้นึกถึงตรงนั้น เราทำเนี่ยเราก็ได้โอกาสที่ว่าขอก็ให้ซื้อก็ขายอันดับแรกใครมาเห็นนะขอเราก็ให้นะซื้อเราก็ขายเนี่ยมันก็จะมีกินได้ตลอดเวลาโดยที่เข้ามาในสวนเนี่ยเราจะไม่ต้องซื้ออะไรเลย ที่เนี่ยมีปลา มีผักมีอะไรเงี้ยจะแกงส้มจะผัดเผ็ดจะอะไรเงี้ยได้หมดเลยทำได้ตลอด แล้วแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทำแบบ เอาพอกินก่อนก่อนอันดับแรกเรามีกิน ที่เหลือเราก็ไปขาย อย่างเนี้ยอย่างเราทำอย่างเงี้ยเราจะมีเนี่ยฝั่งนู้นก็จะมีข้าวโพดปลูกแซมมะกรูดที่ลงใหม่ มีแตงกวา มีฟักทองอะไรก็หยอดไปเราก็จะปลูกแซมได้ ของเราจะมีกินทั้งปี โดยที่เราไม่ต้องซื้อ แม้แต่บาทเลย ไม่ต้องซื้อละวันหนึ่งเนี่ย ผักนี่ไม่เคยซื้อกินปลาเราก็ไม่ซื้อกิน ซื้อกินอย่างเดียวคือหมูที่เรายังไม่ได้เลี้ยงนี่แหละประมาณนี้
ถ้าว่าเรื่องของกองทุนหมู่บ้านเนี่ยถือว่า ในหลักการที่ผมเองเนี่ยเป็นประธานกองทุนคนแรกแล้วก็ยังเป็นคนปัจจุบันอยู่นะครับ จนถึงปีนี้ สมาชิกให้การยอมรับมาก ใน <coughs> เรื่องของกองทุนหมู่บ้านนะครับเพราะว่ากองทุนหมู่บ้านนี้เป็นกองทุนที่สามารถที่จะช่วยเหลือในทุกสาขาอาชีพ ของกลุ่มคนในหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ ไม่มีทุนของตัวเอง ในการประกอบอาชีพก็จะมาใช้ทุนของกองทุนหมู่บ้านเราเนี้ยเอาไปต่อยอดในเรื่องของอาชีพหลักและก็อาชีพรองเพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านปิดไม่เป็นหมู่บ้านเชิงพาณิชย์ไม่ได้อยู่ใกล้ แหล่งที่มันมีแหล่งชุมชนหนาแน่น เราต้องอาศัย คนกลุ่มคนทางนอก เข้ามาใช้ บริการในบ้านเราให้มากขึ้นเพื่อที่จะ มีรายได้ ให้กับกลุ่มต่างๆของเราได้มากขึ้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือต่อยอดมาจากกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดเลย ครับ แล้ว ต่ออีกเรื่องนึงก็คือ ตอนนี้ชุมชนเราได้มีการจัดตั้ง ให้เป็นสถาบันการเงินชุมชนหรือเรียกชื่อเรียกง่ายๆก็คือธนาคารชุมชน เราได้มีการ เปิดดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคม 2556 ณจนถึงวันนี้ มีผู้ที่มาฝากเงิน แล้วก็มาใช้บริการศูนย์เราเนี่ย300 กว่าท่านสมาชิกนะครับ300 กว่าท่าน แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในระบบฝากถอนเนี่ยนะครับ ประมาณ 7-8 ล้านบาท ก็ตัวเนี้ยก็เป็นเงินทุนอีกตัวหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะนำไปต่อยอดในเรื่องของกลุ่มอาชีพ แล้วก็สาขาอาชีพต่างๆได้ครับ